นะครับ มิติในด้านด้านปริมาณนั้นเนี่ยเราเคยมีประสบการณ์นี้ครับในการรณรงค์เพื่อจะให้มีผู้หญิงอยู่ในโควต้าเยอะๆนั้นเนี่ยหลายเรื่องก็เป็นผลที่ดี
ครับ
กรณีของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประจำสถานศึกษาซึ่งผมยกร่างในเรื่องนี้ตอนอยู่กระทรวงศึกษานั้นเนี่ย
ครับ
เราพบว่าคุณภาพการจัดการในโรงเรียนนั้นเนี่ยดีขึ้นนุ่มนวลขึ้นละเอียดอ่อนขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ครับวัฒนธรรมของเรานั้นเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ทำให้ผู้หญิงเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับโลกทัศน์ของผู้ชาย
อืม
เรื่องที่เรื่องนี้พิสูจน์ขึ้นมาด้วยความน่าตกใจตอนที่เรามีการแก้พยายามแก้ไขพระราชบัญญัติ บางฉบับ รวมไปถึงการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาที่ว่า มาตราสองแปดเจ็ด ที่บอกว่าชายใดข่มขืนหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตนเมื่อตีความโดยกลับไปกลับมาแล้วก็แปลว่าตกลงสามีข่มขืนภรรยาได้นั้นเนี่ยเราขอแก้ไขเข้าไปในรัฐสภาสิ่งที่น่าตกใจคือมีผู้หญิงบางท่าน ในสภาลุกขึ้นขอค้าน
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของผู้หญิงจำนวนหนึ่งนะครับที่มีโลกทัศน์แบบผู้ชาย
ครับ
คือโลกทัศน์แบบวัฒนธรรมที่มองเห็นว่าชายเป็นมิติของอำนาจและผู้หญิงเป็นมิติของการจัดการนั้นเนี่ยก็เลยพยายามแบ่งกันไปแบ่งกันมาเพราะฉะนั้นกระบวนการใหญ่มากในเชิงคุณภาพคือจะต้องทำให้โลกทัศน์ของเรื่องนี้ทั้งชายและหญิงมองให้เห็นว่าทั้งสองเพศนั้นล้วนเป็นหุ้นส่วนของการพัฒนา
ครับ ครับ
นะครับ
แต่ผู้ชายดีๆแบบอาจารย์นี่ก็เยอะนะฮะ
ไม่เอาเปรียบผู้หญิงเลย
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ประการที่สองก็คือเรื่องของการที่จะต้องทำให้มีแผนในการจัดการขจัดกฎหมายและระเบียบต่างๆที่มีที่เป็นการกีดกันทางเพศ กรณีคำถามของน้องเมธาวดีนั้นเนี่ย ผมเข้าใจว่ามันมาจากกระบวนการคิดในสมัยก่อนที่บอกว่านายอำเภอนักปกครองต้องออกไปอยู่ในลุยในป่าในดงเพราะฉะนั้นเอาผู้ชายไว้ก่อนก็จะดีกว่า
ครับ
เพราะนั้นอาจจะไปปรากฏผลอาจจะไม่ปรากฏในตัวหน้าตาของตัวระเบียบตรงๆแต่มันปรากฏตอนที่มันไปสอบสัมภาษณ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องมีก็คือว่าถ้าหากว่าคุณจะปฏิเสธด้วยเหตุของความเป็นเพศนั้นคุณจะต้องระบุชัดว่าทำไมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องทำกระบวนการขจัดกฎหมายเลือกปฏิบัติทุกชนิดที่มันมีอยู่เพื่อทำให้เขาเกิดขึ้นมาได้ประวัติในเรื่องนี้ก็คือว่าท่านบรรหารเนี่ยตอนที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านได้ตั้งนายพลหญิง ท่านได้ตั้งผู้ว่าหญิง
ครับ
และต่อมาในอีกไม่ไม่ช้านานต่อมาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนายกอบจหญิงเราก็ได้เห็นเราได้เห็น สมาชิกอบตหญิงและที่สำคัญมากที่สุดในกระบวนการของชุมชนไทยเนี่ยนะครับก็คือว่ากลุ่มแม่บ้านคือกลุ่มออมทรัพย์ที่เข้มแข็งที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องมองเห็นเขาเป็นหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาเนี่ยจึงต้องเกิดขึ้น เรื่องการมีส่วนร่วมอย่างเสมอภาคนั้นผมคิดว่าเรื่องนักปกครองหญิงนั้นเนี่ยผมอยากเห็นมานานละโดยเฉพาะชุมชนเมืองฮะเพราะชุมชนเมืองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต้องการการร่วมมือ
ครับ
การร่วมมือมันไม่เกิดด้วยอำนาจนะมันเกิดด้วยการจัดการเพราะฉะนั้นมิติการจัดการของผู้หญิงซึ่งบางทีมีความละเอียดอ่อนมากกว่าผู้ชายนั้นผมอยากจะผลักดันให้ของแบบนี้จะประหยัดเวลาของรายการผมขอตอบนี้ครับคุณก้องวชิราภรณ์เนี่ยถามเรื่องของเพศเนี่ยนะครับผมคิดว่าการห้ามเรื่องเพศไม่มีทางมีพลังเท่ากับการให้รู้เท่าทันการจัดการอารมณ์ทางเพศของตนเองในแต่ละคน
อืม
ถ้ารู้ที่จะเบรกจากในใจซะแล้วเนี่ยผมคิดว่านั้นสำคัญมาก
ครับ
และเรื่องนี้ไม่ใช่บังคับให้เด็กรู้นะครับ แต่ผู้ใหญ่เองก็ต้องรู้ ครอบครัวก็ต้องรู้ ผมพบว่าสังคมของเราเป็นเรื่องที่ ชอบพูดกันเรื่องว่าเรื่องเพศที่ไม่อยากให้เด็กรู้แต่กลัวอยู่ว่าลูกจะถาม
อืม
ตอบไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยมันต้องเท่าทันกันพอสมควรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็ต้องไม่อย่าเอาแต่ห้าม แต่ก็ต้องไม่ปล่อยให้เกิดการยุเพราะนั้นกลับมาที่แผนแม่บทการเงินการคลังเพื่อสังคมที่ส่งสัญญาณจากภาครัฐแรงๆลงไปสู่บรรดาธุรกิจทางเพศสู่ประเด็นต่างๆที่เป็นโฆษณาที่ทำให้มานำให้เข้าสู่การสร้างนิยามใหม่ว่าคุณจะดังคุณจะเด่นคุณต้องโป๊ แล้วก็เป็นที่ยอมรับและใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก
ครับ
คุณต้องฉวยโอกาสจากความสาวความสดของความหนุ่มของคุณขึ้นมาผมคิดว่ากระบวนการแบบนั้นเนี่ย จะต้องทำให้การยั่วยุอย่างนี้ลดลง และถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยสิ่งแวดล้อมมันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเกิดพื้นที่บวกผมก็ชื่นชมนะครับกับท่านผู้แทนจากพรรคต่างๆที่พูดเวลานี้เนี่ยผมคิดว่าเราได้ สบายใจขึ้นว่าการทำงานกับเรื่องเด็กนั้นเนี่ยต้องทำด้วยทีมที่ทำด้วยใจครับไม่ใช่ทำด้วยอำนาจ
ครับ
แล้วก็เรื่องที่ทิศและทางเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องสร้างที่ให้เขาอยู่ได้มีทิศให้เขาให้เขาค้นหาทิศของเขาเองแล้วก็เปิดทางที่หลากหลายให้เขาสามารถเลือกทางไปของเขาเองได้ประเด็นของราชการในเรื่องนี้ก็คือว่าอย่าได้ไปทำตัวเป็นเจ้าของเรื่องให้ไปทำตัวเป็นเจ้าภาพเรื่องให้เป็นอย่างมากและหลายเรื่องต้องไปทำตัวเป็นเจ้ามือเจ้าของเจ้าภาพเจ้ามือแล้วใช้นโยบายเรื่องเด็กนำผู้ใหญ่หนุนครับ
ครับ ที่น้องๆเขาถามภายในเวลาที่จำกัดตอบกันคนหนึ่งประมาณนาทีเศษๆน้องๆบอกว่ามีปัญหาเรื่องตกงานคือจบมาแล้วบางสาขาวิชาจำนวนเด็กเยอะกว่าจำนวนงานจะแก้ยังไงนี่อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือน้องๆบอกว่าตอนนี้มีคนติดวัตถุนิยมเยอะ ก็คือติดโทรศัพท์มือถือแข่งกันซื้อของแพงๆติดแบรนด์เนม จะแก้ยังไง เวลาสั้นๆเท่าๆกันคนละนาทีเศษๆอาจารย์วีระศักดิ์ครับเชิญครับ
ตกงานของคนที่จบปริญญานั้นเนี่ยผมคิดว่ามันไปผูกเรื่องกับเรื่องการจ้างงาน การจ้างงานทั้งภาคเอกชนและภาครัฐนั้นเนี่ยมันสามารถกระจายออกมาได้
ครับ
เรื่องที่รัฐหวงอยู่เนี่ยเวลานี้คือการไม่ยอมโอน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผมคิดว่าควรจะให้เขาโดยไม่ต้องไปกำหนดเงื่อนไขมากแล้วตรงนั้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดการกระจายงานเพราะตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีความต้องการที่มันเกิดขึ้นตามพื้นที่ต่างๆและทำให้นักศึกษาที่มาจากพื้นที่ต่างๆภูมิลำเนาเหล่านั้นเนี่ยได้มีงานทำส่วนที่สองในระยะกลางก็คือว่าต้องฝึกทักษะเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเรื่องตราสารสิทธิการศึกษาที่เราได้เคยพูดกันมาเนี่ยนะครับคงใช้เวลาสั้นๆเพียงอธิบายว่าสำหรับคนที่เอาไปใช้เรื่องการศึกษาแล้วยังเหลืออยู่นั้นเนี่ยก็เอาตราสารสิทธิ์ตัวคูปองส่วนที่เหลือเนี่ยไปใช้เพื่อการฝึกทักษะฝึกอาชีพทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถมีทางเลือกได้มากขึ้นและสุดท้ายที่สุดคือเรื่องตัวไอตัวหลักสูตรของการศึกษา ต้องทำให้หลักสูตรของการศึกษาทุกวันนี้เนี่ยมันตอบสนองต่อสภาพความเป็นจริงของสังคมผมกราบเรียนจริงๆครับผมจบมาทางด้านของศิลป์คำนวณ แล้วอาจารย์ให้ผมนั่งเรียนแคลคูลัสผมจบมาจนบาทนี่ผมยังไม่เคยใช้แคลคูลัสเลยครับเพราะฉะนั้นกระบวนการที่ไปยัดเยียดอะไรให้กับเด็กที่เรียนกันจนแทบบ้าคลั่งไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้มาใช้ในชีวิตประจำวันผมว่ารื้อตัวหลักสูตรแล้วทำให้มันสามารถต่อทำให้เขาตอบสนองต่อตลาดงานได้จริงดีกว่าครับ
ครับครับเอาละครับเรื่องติดวัตถุนิยมอาจารย์สั้นๆสองคำถามครับ
ก็อีกเช่นเดียวกันครับแผนแม่บทการเงินการคลังภาคสังคมเนี่ยมันไปกระทบถึงเรื่องของตัวนายทุนที่พยายามสื่อสารให้ทุกสึกทุกคนว่าเธอต่อไปนี้ชีวิตเธอขาดการบริโภคนี้ไม่ได้นะเธอต้องบริโภคให้ได้นั้นผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยภาษีสรรพสามิตต้องเข้าละการคุ้มครองผู้บริโภคในลักษณะที่เหมาะสมต้องเข้าไปแล้วครับ
ครับ ครับ ครับเอาละครับประชาธิปัตย์ครับนาทีเศษๆครับสองคำถาม
ครับเรื่อง